สวัสดีครับวันนี้พบรายการ ArMCatsGaming นั่นเองนะครับ เอ่อ วันนี้เราจะมา cast Game อะไรกันไม่รู้ แต่หน้ามัน เป็น Game แปดบิตครับ อืมมัน มัน มัน เออ เปิดเพลงฟังไปด้วย นี่ เปิดเพลงฟังไปด้วยนี่มัน โอเคครับ ไปครับ เห็นไหมจะมีโลโก้ด้วยครับ อยู่ทาง ด้านขวามือครับ ไม่ใช่ซ้ายมั้ง ติดคราบมับ งับ แบะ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 โกโก้ขันแบะแบะ อืมคอมโบสองครับ ต้องไปดูไอ้ตัววางระเบิดด้วย อืมโกโก้คัน เออผมชอบกินโกโก้คันถูกต้องเลย แต่ไม่ถึงอ่ะ อืมอีกนิดเดียวถึงแล้ว อืมโอเคไม่หรอก อืมเล่นอะไรกันไม่เล่น เล่นของแรงครับ ของเบาๆไม่ชอบเล่น โอเคไปครับ อืมมามามา ตึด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  ไปทางบนทางบนครับ ตึดตึด ตึดตึดตึด โกโก้คัน อืม อืม เอ้ยจะจบแล้วเริ่มจะหยุดแล้ว เออเดินอะไรวะเนี่ยอ้ออ้ออ้อ อีไปแก้แค้นมันมั่งเอ้ย เอ้ายังโดนอีกเหรอ กิน มาแล้วเว้ยมาแดกก็ก็คันปื้มเฮ้ยไม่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 อ่าฮะ อ้าว เฮ้ยเอ้ยจบครับ